สวัสดีครับ Nanut อยู่ไหน ข้างล่างแต่ลงเมื่อไหร่ไม่รู้
ใช่พบกับวันตีสามชา
วันนี้ ชาชั่ว
ฉันมากเอ้ยมึงฉัน
ทำไม
เอาใหม่
ชาชั่ว
ฉันเป๊ะ
วันนี้เราจะไปไหนครับผมวันนี้เราก็จะไปพายเรือ
ใช่ไปพายเรือ
โดย ตีเหีย ก็คือรถไฟไปใต้ดิน
รถไฟใต้ดินของ
ใช่แล้วเดี๋ยวไปดูว่าแก๊งสามชาติของเรานั้นจะหลงหรือไม่หลง ไปครับผม ทุกคนเรามีเรื่องจะแจ้งวันนี้วันที่ 23 กันยาปะ
ใช่
แต่วันที่ออกคลิปอะ
สิงหา
ไม่รู้เมื่อไหร่ ก็เดี๋ยวดูกัน
สิงหา
คุณว่าเราจะออกคลิปกันเมื่อไหร่
จบปี 4สิ้นปีนี้ได้ดูแน่นอนค่ะ
ประมาณนั้นแหละ ตอนนี้นะคะเราไม่ได้ทำไปตามแผนเดิมที่นั่งตีเถียไปเราตาเชยกันไปนี่ครับผม สมมติ เอาไม่มีใครสนใจฉันว่ะ
ดูผมกูตอนนี้ดิหน่อย
ไหนไหน
หล่อนนะ
ก็ไปครับผม
ไม่
เรามาโผล่พัทยาแล้วค่ะ โอ้โห มึง ว่าคุณลุงเขาก็งงกับเราเหมือนกันนะที่แบบเราว้าวๆอะไรขนาดนี้
เรามาที่ไหน
พัทยา come back ทุกคนเราถึงพัทยาแล้ว พัทยาอะไรล่ะคะไม่ใช่
คุณหมิง
มันก็คือเป็นแบบทะเลเล็กเดี๋ยวจะไปดูกันนะคะ
feel เหมือน
เราถึงพัทยาแล้วครับผม หลายหลายหลาย
หลายหลายหลายเพิงอยู่
ก็คือที่นี่ไม่ใช่พัทยาแต่อย่างใดเราก็อยู่ที่จีนอยู่นะคะอยู่ที่คุนหมิงที่คุนหมิงไม่ได้มีทะเลแต่ที่เนี้ยมันก็เป็นทะเลสาบอันใหญ่ๆเฉยๆสวยมากเหมือนอยู่พัทยาอยู่นะเอาดีเดี๋ยวพาไปพายเรือกันต่อครับผมไปเลย อันนี้นะคะก็จะมีรถให้เราถีบปั่นไปกันคุณว่าเราจะไปไหม
ไม่ไปค่ะ
ทำไมเท่าไหร่เลย
พวกเราไม่ใช่แรง เป็นคนแก่คนหนึ่ง ที่ต้องการ
อุ้ยรถมา
หรือว่านั่งหน้าอย่างนั้น
เออว่ะ
ไอ้หน่วยมึงนั่งหน้าอย่างเด็กเขาไหม
ก็ดีนะ
ได้ไหมล่ะ
ทางปกติเธอก็ไม่พาฉันเข้า เธอพาฉันมาลอดอะไรเนี่ยโอ้โห เอาล่ะทุกคนสรุปแล้วเราไม่ได้ไปพายเรือแต่อย่างใดเพราะว่า
เราเดินมาผิดทาง
เราผ่านมาแล้วค่ะ
ใช่
ต่อไป
เราก็เลยจะไปขึ้นกระเช้าแทนค่ะทุกคน
ใช่ สุดแล้วทริปนี้ก็คือแบบว่าเป็นอะไรที่ไม่ได้วางแผนอะไรเลยแล้วก็แบบ
ใช่ เรามาแบบเราไม่รู้
ใช่ตอนแรกว่ามาตีเถียสุดท้ายมา
มาตาเชอค่ะ
ตาเชอ ก็คือ เรากำลังหาร้าน
อาหารค่ะ
หิวข้าวตั้งแต่เช้ายังไม่ได้กินเลย
มีอันนี้อ่ะหมู
ไหน
ถ้าเดินตรงไปมันจะมีอันนี้อยู่ นี่ หวนจริงปูทั่วเขาบอกว่า โอเคอยู่นะ
งั้นก็ไปกินข้าวครับผม
เราเดินตรงไป
ตรงไหน เอาใกล้ถึงแล้วนี่
ตรงไป
ใช่ ไปลอง
สักพักเป็นร้านแบบตั้งแคมป์ขายที่เราขามาเห็นไหม
เออ
ที่เปิดรถอ่ะ
อารมณ์เหมือนแบบอยู่ชะอำเฮีย
กูคิดว่าใช่ กูว่ากูจะสั่งตำไทยคอหมูย่าง
กูอยากได้ครก
ข้าวผัด
ไม่มีค่ะ
ครกมาตำเอง
พักค่ะ
ตาลี
ตอนนี้ก็ค่อนข้างที่จะเหมือนเข้าค่ายลูกเสือนิดหน่อย
เดินทางไกลค่ะ
เดินทางไกลเหลืออีกกี่กิโลคะที่เราจะต้องเดินไปถึงร้านอาหารคะ
1ค่ะ 1 กิโลและตอนนี้ก็ไม่มีร่มให้เลยค่ะ
1 กิโล แล้วแดดร้อนมาก
ร้อนเลย
แต่อากาศไม่ร้อนเลยทุกคน ก็คือเมื่อกี้นะคะ เราก็กินกันไปแล้วแต่ว่า
ใช่
ด้วยความที่เราหิวกันจัด
ใช่ค่ะ
ไม่ได้ถ่ายเลย
ไม่ได้ถ่ายเลย
ก็เดี๋ยวแปะรูปภาพอาหารมันค่ะพร้อม
อินเสิร์ตค่ะ
อีสัตว์ปิ้ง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 
ต้อง insert ร้านแล้วป่ะเมื่อกี้เราแบบเราปิดร้านกินเว้ย
เออ ใช่เอ้ยแต่เมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายว่าร้านแบบ
ตะกี้ VIP มาก
ใช่ เดี๋ยวตอนนี้เราก็จะไปขึ้นกระเช้ากันนะพร้อมไปได้ เช่นเคยครับ
วิน่ารักว่ะแจ้
เราจะ เดินทางด้วยการเดิน
ดูดิเนี่ย
อุ้ย
น่ารักอะไอ้อะไร
อุ้ยมึงแอบนินทาคนอื่นอะ
น่ารักอ่ะ รอกูมีแฟนก่อนนะกับพี่แจ็คกูจะมานั่งอย่างเงี้ยแหละ
ตอนนี้เราอยู่บางแสนมึง ก็ได้ เฮ้ เดินอีกแล้วเดินแล้วก็เดิน
จังเลย
อุ้ยมึ
คุณลุงคุณป้า
ง ถ้าเรามีแฟนอะโตไปผัวจะเป็นคนแบบนี้ป่าวะ
ไม่ผัวจะกระโดดถีบเราตกน้ำค่ะ ไม่เราก็จะเป็นคนทำแทนค่ะหยอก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 
เออ อุ้ยอุ้ย ขอโทษนะคะเผาเป้
ขอโทษนะคะตุ้ยปูซีบอกชื่อกู้อี
ก็คือมาถึงแล้วแต่ว่า ปิดแล้วไอ้เฮียต้องไปดูทะเล
ไหนจะไปพายเรือวะ
ไอ้เฮียมึงกระเช้าอยู่แค่ตรงหน้าแต่ปิดแล้วเฮ้ยหรือมันมีข้างในมึง
ไอ้จ้าตรงนี้เปล่าเนี่ย
เออ ตรงนี้หรือเปล่า
มึงเรายังไม่หมดหวัง
เฮ้ยไม่หลัง
วัดหล่อเรืออะไรนะ
เพื่อความมั่นใจเราต้องถามก่อน ผู้ตาใคร
3点半就没有。
3点
ปิดแล้วจ้ะ
ปิดแล้วเหมือนว่า3 โมงกว่าก็ปิดแล้วอ่ะ จบแล้ว ไม่ได้ขึ้นกระเช้าแล้ว
เออไปถ่ายรูปตรงนู้น
ป้าไปถ่ายรูปไป
คนไหมเพราะเราไม่ดูเวลาก่อนไงเวลาไปไหน
เรามาแล้วก็มาเลย
สรุปวันนี้นะคะ เราก็ไม่ได้ไปพายเรือค่ะ วันนี้เราได้ทำอะไรบ้าง
เดินอย่างเดียว
กินแล้วก็ถ่ายรูปได้แค่นั้นเลย
ว้าวทำอะไรดีคะ ค่อนข้างที่จะเป็นทริปเอียงวะ อยากมาพายเรือก็ยังไม่ได้พาย อยากมาขึ้นกระเช้าก็ปิด โอเค เยี่ยม อ่ะครับทุกคน วันนี้เราก็ยังจะไม่รู้นะคะ ว่าเราจะได้พายเรือตามที่คลิปเขียนไว้หรือเปล่า แต่ก็เหมือนสวิตเหมือนเกาหลีอยู่นะลองมาดูครับผม
ดูค่ะ วิวดีมาก
คอยดูกันว่าเราจะได้ไปพายเรือจริง ๆ หรือเปล่า Let's go!
ไปจบที่หลัง
สุดท้ายคลิปนี้จะไปจบที่ไหน
เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ
เดี๋ยวไปดูกันว่าเราจะตัดคลิปแล้วจบคลิปนี้ที่ไหน แล้วเราจะขึ้นคลิปและเขียนว่าอะไร
แล้วอุตส่าห์แบบแต่งตัวเพื่อแบบ
คือเราแต่งตัวนะธีมกันทุกอย่างมาเพื่อพายเรือแต่สุดท้ายแล้ว ไม่ได้ไปจ้าปิดแล้วจ้า
แต่คิวฟูดฟูดมาก
สุดท้ายนะคะ คลิปเราก็ต้องจบกันแค่นี้ ไม่ได้ไปไหนต่อ กับหอเย้สำหรับใครที่ชอบกดไลค์กด subscribe แล้วก็
กดแชร์ด้วยนะคะ
บ๊ายบาย